ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาดูนักมายากลนะครับผมคือตัวที่สามารถทำให้คุณขึ้น rank แบบง่ายๆนะครับผมเพราะว่าตัวมันเล่นง่ายมากนะครับผมก็จะเป็นไงไปรับชมเลยนะครับผมก็ตัวเขานะครับสามารถกด skill แล้วก็แยกเงาหมาได้ครับผมก็คือแยกร่างแยกกันแล้วครับผมเหมือนนินจาคนหะนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถรับ damage ได้ครับผมเออแล้วก็บล็อกทาง hunter ได้นะครับผมก็ดูนะครับผมดูนะฮะอันนี้ผมก็จะไปดึงเพื่อนนะครับผมเอาเป็นว่าเรารู้แค่นี้ผมก็เออ hunter ตีผมไปนะฮะเออ แล้วก็ปุ๊บเนี่ยครับผมดูนะครับผมดูครับปุ๊บกดไม่ครบกดคาถาครับผมบล็อก บล็อก damage ให้เพื่อนนะครับผมเห็นไหมตัวมันขี้โกงไหมทุกคน ตัวมันเก่าแล้วผมตัวแต่ว่าตัวมันเก่งเก่งมากเลยครับผมใครนะแบบเอ้ยจูไม่เก่งอะไรเงี้ยเออหรือแบบอยากขึ้น rank แบบชิวๆแบบยื้อให้เพื่อนได้นานๆก็เอาตัวเล่นเก่งไม่ต้องถ่วงเพื่อนนะผมก็นั่นเป็นนักมายากลเลยนะผมตัวมันเก่งมากครับสามารถตอนนี้ผมปรับมาสามารถรับแมวแอนนะครับผมแล้วก็หรือจะเป็นพวกพวกวงโปรเทคก็ได้นะครับ เออ ก็ถ้าใครแบบเอ้ยตัวแบงค์จูไม่เก่งอะไรเงี้ยจูไม่แข็งอะเออแล้วไม่อยากเป็นภาระเพื่อนผมก็ตัวนี้นะผมอันนี้ผมพกไทยมานะผมไม่ได้เอาไฟวิวมานะครับ ไฟวิวก็คือ perk ด้านบนสุดครับผมส่วนไทยเป็น perk ล่างสุดนะฮะ ตัวเล็กก็ไปดูเองครับผมไม่บอกหรอก <laughs> ไอหยอกเล่นแล้วก็ทราบแบบว่าของหมดไหมคาถามีสามอันนะผมต่อเกมนะถ้าของหมดก็ไปเปิดกล่องนะครับผมอาจจะได้คาถาเพิ่มหรือว่าเป็นน้ำหอมแบบในคลิปก็ได้นะครับผม เออแล้วแต่นะครับว่าคุณจะได้อะไรนะครับผมผมก็เริ่มบอกไปแล้วผมก็นะไม่ควรสามารถกดคาถาแล้วก็เขาก็จะล่องหนไปในสถานะนะครับผมแล้วก็เห็นเวลผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยผมไต่จาก rank มาแล้วผมถ้าผมจาก rank มาแรงถึง rank unicorn เวลผมเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถ้าคุณอยากเออแบบหรืออยากเลเวลสูงประมาณเนี้ยเออก็ติดตามผมไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมในคลิปหน้าผมก็จะอาจจะมาสอนแนวทางเอ้ยการเล่นว่าเอ้ยไต่จาก rank มาแรงถึง rank unicorn เนี่ย โอ้ยมันจะแบบ win rate สวยขนาดนั้นเออมันทำยังไงครับผมแต่จริงๆอ่ะผมไม่ต้องโม้นะผมไต่จาก rank มาแรงถึง rank gift อ่ะมาเลยผมอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ตามในรูปเลยฮะอันนี้ไม่ได้โม้นะไอเดียเดียวกันนะผม แล้วผมก็ตามเลยครับผมที่รับชมรับฟังครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมหรือจะแบบถ้าใครอยากให้ผมลงรายละเอียดมากกว่านี้ก็บอกได้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะสอนนะแต่ว่าอันนี้ผมผมคิดว่าคุณรู้อยู่แล้วไงก็ผมก็ไม่บอกนะรายละเอียดรู้แค่ว่าเผื่อๆไปก่อนละกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมไว้เจอกันครับอาจจะอย่างนะไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ